ที่พักตากอากาศ เขาอ๋อ
เฮ้ยเราห้า ไอ้เหี้ยมีอยู่1,300ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยต้องจัดให้หมดแล้วถ้างั้นน่ะ
ใช่กดมาแล้วเหรอ
ไหน
มันเร็วเกิน
อย่างเลยเล่นก่อนเล่น เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนใจเย็น
ไอ้ดอนข้างหลังมึง
เฮ้ยผีเหรอ่ะ
กู
ตัวอะไรอ่ะ
เปิดกล่องได้กล่องไอ้นี่วะกล่อง ข้าวอ่ะ
เปิดกล่องเล็กของข้าว
เปิดหีบได้กล่องฮิวฮาโลวีนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เขาเล่นไหมเนี่ย
ไม่น่าจะเล่นมั้ง
เอ้ยแต่เสาเขามีหมวกอัศวินด้วยว่ะเตย
เออ
เออกูลืมใส่โค้ดเลย
เออกูก็ลืมมันแจกฟรีนะเว้ยดอนหมวกอัศวินเนี่ย
เอ้ยมันไปแล้วอ่ะไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอก
มาแล้ว ตัว เฮียอะไรอ่ะไม่จะดูว่าตัวอะไรทำไมเหมือนลีเจียนเลย
ผีไอเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไอที่มันแอบมองอ่ะไอผีที่มันแอบมอง
โค้ดเฟซเหรอ
เออกดเฟซ
เขาเจอกูแล้วยังไงล่ะ
น่าจะทึบเครื่องมั้ง
อืม
ใช่ทึบเครื่องทึบเครื่อง
ไม่ล่ากูอย่างนี้กูเข้าโทเทมนะ
ไปแล้วอ่ะหายไปไหนไม่รู้ ควายไม่เจอกูหรอกวัวอยู่หลังหินรู้จักเปล่า
มันจ้องใครอ่ะ
มันไปหามึงหรอกไปทำโทเทมอ่ะ
ไม่รู้ เออ
ปั่นแบบไทยแลนด์
มันเจอกูแหละ
กูปั่นแบบไทยแลนด์นะ
โคตรเหี้ย
โอ้โหล่วงล่วงเลย เรื่องไอ้โทเทมเหรอ
ไม่ยังไม่ถึงโทเทม
อ๋อ
เออปั่นแบบ Thailand อ่ะ
เออ ยังไม่ใช้เฟืองเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออปั่นแบบไทยแลนด์อ่ะ
โอ้ถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรไวเลยสัส
เครื่องกู70แล้วดอน
ใช่อะ
เขากำลังไปหลังบ้าน
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรไว
เรียเรียบร้อยปั่นแบบ Thailand
ไอ้เหี้ย
<laughs>
แต่เป็นเครื่องสุดท้ายกูยัดเฟืองแล้วงั้น
จัดเลยจัดเลย
ไอ้เหี้ยหนึ่งคนสามเครื่อง
สี่เครื่องแล้วไอ้สัส
เออสี่เครื่องด้วยว่ะไอ้เหี้ย
อืม
อืมไม่มีรอยเท้าด้วยตรงนี้
ใครมาช่วยฉันเนี่ย
ไป ฉันเอง
เครื่อง อ๋อ
หิวเปล่าหิวเปล่า
ฮิวกูมีกล่องพยาบาลนะ
มีหิวเสาอ่ะ
<laughs> โอเค
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
ทำไมมึงล้มเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันแอบดูตอนไหนวะไอ้สัตว์เอ้
โอ้ไอ้ดอน ใช้เฟืองมายัง
ย ใช้ไปละใช้ไปละคุ้มเลย
คุ้มคุ้ม
<laughs> 60แล้วมั้ง แต่มันทื่อไปน่าจะเหลือประมาณ50 40
มันไม่กระทืบโทเทมด้วยว่ะ
อืม
โทเทมหายไปแล้วอ่ะอ๋อยัง
ยังยังมันย้ายที่มันย้ายที่
ยังอยู่ยังอยู่
ซึ่งกูก็เอามา
เฮ้ยช่วยด้วย มาเลยเพื่อน
ไม่ช่วยมึงหรอก
เฮ้ยได้โปรดเถอะนะได้โปรดเถอะนะ
เอายัง
เอาเลย เครื่องตรงหน้าเราอะ
อืม
กดสั่งเลยไป
นี่ใครอ่ะ
เคยมั้ง
เพื่อนเหรอหรือไอเตย
ไม่เล่นกูอยู่ไล่กูอยู่
น่าจะเคย โอ้ยเหี้ย
เอามึงมีเฟืองงั้นมึงเอาอ่ะ
กูซ่อมไปแล้วเลย
เอา งั้นก็นั่งดูไปนะไอสัตว์
ไม่เอา เออ มันเป็นซ่อมสามคน
<laughs> มึงไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่านี้ไหมดอน
<laughs> เดี๋ยวไป standby หน้าประตูแล้วกันถ้างั้น เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่า
อุ้ยทันเฉย
อ๋อกำลังจะถามเลยว่าทำไมมีโทเทมสองที่เพื่อนเรามันก็ไอ้นี่นี่หว่า
ใช่
เอออุ้ย
อุ้ย โนวัน
อุ้ย ให้เปิดประตูเลยไหม
เฮ้ยรีบเกิน
หรือ 99
99 99อุ้ยเอาไว้ตรงนี้
อุ้ย
เฮ้ยไฟตรงกูนี่
อย่างนี้มันก็เฝ้ายับเลยเลย
ใช่เฝ้าอยู่เนี่ย ไอ้ชะโงกหน้ามามองด้วย เฝ้าอยู่นะอยู่หน้าหินอยู่นะ เนี่ยชะโงกหน้ามามองไอ้ดอนว่ะ ไอ้ยกวักมือกวักมือ ไปหาดอนแล้วไปหาดอนแล้วไปหาดอนแล้ว เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาจะเห็นคนมาช่วย
โอ้วิ่งมาว่ะ
หยุด
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ล้มเลย
โมเดลไฟอยู่ตรงนี้โมเดลไฟอยู่ตรงนี้
ไม่อุ้มปอ
ไม่อุ้มเฝ้า เห็นแล้วเห็นโทเทมไฟแล้ว
อืม
เดินหารอบหินแล้วนะแอบดีๆนะย่อด้วย กูว่าช่วยเตยไม่ทันแน่เลยว่ะไอ้เฮียมันเฝ้าขนาดเนี้ย
ดอน
เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยเหี้ย ไม่เห็นแม่งถอยหลังมาไอ้ห่า ไอ้คือกูตกใจเลย แม่งผีตุ้งแช่ดีๆนี่เอง
เพื่อนหาต่อ ไอ้ดอนมีลุกเองปะ
ไม่มี ไอ้เหี้ยอุ้มแล้วอ่ะ
เฮ้ยอุ้มไม่ดอนแล้ว
เออสวยสวย
ไปไกลเลย
วางวะ
ไม่วางไม่วาง
ไปแล้วไปแล้วอ้าวอยู่ตรงโทเทมไฟ แบบนี้ก็เสร็จโจรนี่ครับ
ให้มันมีคนมาช่วยมันก่อนเถอะ
ไม่มีเพื่อนแค่อะไรอยู่ไม่รู้อะ
แคะตัวกูเองนี่ไงไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้ตีล่วงแล้ว มันไม่ได้มาสอบกูเลยว่ะ
เขาไม่อุ้มกู เขาไม่อุ้มกูไปไหนไม่รู้ กำลังวนหาเพื่อนอยู่ไปอย่ามาช่วยกู อุ้มแล้วนะ
เออเวลาเหลือเฟือ
อืม ทำไมกูหิวช้าจังอ่ะ
มันมีหัวหมู
อ่อนเลือดท่วมนี่หว่า โอ้โหดูเพื่อนมาอย่างไว เราไปเป็น family กันเถอะทุกคน
เขายืนอยู่ข้างหลังหินนะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยทำไมวิ่งมาลายเดียวกันอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นยังไม่โดนแขวนเลยไอ้น้องโง่
อืม อ๋อหลับช่วง
ไอ้เหี้ยเขาวิ่งมาลายเดียวกับกูเลย ทำไมทำงั้นน่ะ ไอ้ดอนว่างปะ
นั่งนี้มาบล็อกนี้มาบล็อกนี้ สวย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 นั่งไว้เออเปิดประตูออกเลยวะน่ะ
เปิดเลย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  คือ อ้าวไปแล้ว
ออกได้ปะเนี่ย
กูออกไม่ได้
ได้ได้ได้ เดินบล็อกเดินบล็อก
ไอ้เตยออกได้ปะ
กำลังรอดูอยู่
อีกประตูหนึ่งเปิดแล้วนะ
เป็น เป็นก็ออกไปแล้วเนี่ย ออกไปพร้อมกูเมื่อกี้
ออกได้ออกได้ออกได้
เข้ามาประตูกู
ใช่
<laughs>
เขากำลังกลับไปอีก
วู้
E
การปั่นแบบ Thailand เมื่อวาน
L O C K We are family
บอกอะไรปะ
ไปยืนบล็อกมันไงบล็อกเขาอะ
เออ
จีจีครับ
พีจีครับ เล่นกับแกสนุกว่ะ
เราเล่นตาแรกของชีวิต
นี่ก็โหดแล้วนะ
ตาแรกของชีวิต เออ <laughs> ไอ้แสดงว่าเคยดู <laughs> ขำอย่างนี้
ช่วยกันเก่งเกิน
เราคือ family
พลังของครอบครัว
เออ
โคตรดอกเลยวะ
<laughs> เราเป็นครอบครัวเดียวกัน